เช้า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 มาตะวันยิ้มแฉ่งแม้เราจะพบแดดแรงเราเปิดทีวีเราสุขใจรับข่าวกันไปให้เบิกบานเราสุขสำราญ รับเช้าวันใหม่ เช้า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 
แหม
ลันลาอุราชื่นช่ำเช้า
ไปก็มานี่
กล้องตามไม่ทันเดี๋ยวกล้อง
มาขมข่าวคำ
ไป
ตามไม่ทัน
เติมสิ่งบันเทิง
กล้องตามไม่ทัน
มานี่ก่อน
<laughs> สวัสดี
โอ้ อะไรล่วงแล้วนะ
เขา อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้นะอ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับเจ๊
อ๋อ สวัสดีไปแล้วสวัสดีพี่เตน
สบายดีนะ
สบายดี
ไม่ต้องหาหมอนะเต้นขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ต้อง
เสพอะไรมาหรือเปล่าดีดขนาดนั้น
บ้า <laughs> อย่ามาเสพสิ
ไม่เคยนะ
ไม่มี
ไม่มีนะไม่ดีไม่ดี
เราเป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวชนเราต้องไม่เสพ
เห็นดีดขนาดนั้นคนดูเขาก็ต้องคิดอ่ะคือมันเกินมนุษย์อ่ะเจ๊
เขาบอกว่าอยากให้สนุกทุกเช้า
อ๋อ
ก็บอกว่าจัดเต็มให้หน่อยก็เลยกะว่าจะไปเต้นมาตั้งแต่ปากซอยสปท
อ้าว SMS มาพูดคุยกันได้นะครับ4ตอง1ตอง3 4 1 1 1 3 3 3อีกไม่กี่วันแล้วก็จะหมดและเสื้อ
ฮะ อืม
นะครับส่งเข้ามาถ้าตรงกับลำดับที่30 กับ 14เนี่ยก็รับไปเลยเสื้อยืดตกมันส์บันเทิงสนับสนุนโดยโอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่าอันดับ 14 นี่ก็หมายถึง MCOT Family นะครับช่องนี้ก็ดี
ใช่ตอนนี้เป็นช่องน้องใหม่ที่คนแบบสเตจูนเอาไว้เยอะมาก
โอ้โหโดยเฉพาะน้องๆหนูๆเยาวชนเนี่ยก็ดูการ์ตูนกันเพียบเลยแก
นี่คอนโดฉันนะเขาจูนใหม่นะตอนนี้มีไอ้นี่มาแล้วนะมีช่องพวกนี้มาเต็มเลยนะ
ใช่แล้วก็ช่อง 30เนี่ยก็หมายถึง MCOT HD ถ้าคุณผู้ชมมีกล่องดิจิตอลหรือว่าที่บ้านเป็นทีวีดิจิตอลแล้วเนี่ยปกติเราดูกันช่อง9
อืม
Modern Nine เนี่ย
ฮะ
ลองจูนไปที่ช่อง 30 หรือถ้าตามกล่องระบบดาวเทียมก็เปิดไปช่อง 40 เนี่ยเห็นหน้าเราชัดเป๊ะ HD สัดส่วน 16:9 ไอ้ที่ไม่เคยเห็นไอ้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ย
เคยเห็นเหรอ
อ่ะมันก็จะขยายออกมาเป็น 16:9 ไง
นั่นแปลว่าไอ้ที่เคยยืนแบบนี้ต้องออกไปตรงนู้นใช่ไหม
ออกไปตรงนู้นเนี่ยตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
โอ้มันกว้างขึ้นไง ในตรงนี้ก็มี
เอส
ไอ้4:3เราไม่เห็นตรงนี้นะ
<laughs> แหม
เนี่ยเห็นไหมอันนี้เห็นมือถ้าดูที่4:3มืออาจจะกุด อะไรอย่างงี้ไงมันก็ขยายกว้างไปอย่างงี้ไง
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้หรอกเอาแค่ว่าชัดก็พอแล้ว
ชัดเป๊ะนะฮะข่าวแรกวันนี้ไปที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
นะ เป็น single mom
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยววงการบันเทิงก็ต้องยอมรับว่าเยอะจริงๆจริงๆวงการบันเทิงไม่ได้เยอะหรอกคือพอเป็นดาราเนี่ยมันอาจจะเป็นข่าวไงแต่สังคมปัจจุบันเนี่ยนะถ้าไม่พร้อมหรือว่าทัศนคติตอนคบกันคุยกันแล้วพอแต่งงานมันคือมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอะแต่พอมันไปกันไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้
อืม ใช่ ใช่ นี่หลายคนเข้าใจว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคือน้องไอด้านะฮะเพราะว่ามีเมื่อวานนี้มีประเด็นเรื่องยกทรงนะฮะแต่จริงๆเราจะพูดถึงนี่ค่ะคุณตุ๊กชนกวนันท์ค่ะ
โอ้โห ฮะ
คือต้องบอกก่อนว่าตุ๊กชนกวนันท์เนี่ยก็เหมือนจะแอบดีใจอยู่เล็กๆว่าพี่บ๊วยต่อให้เลิกกันไปแล้วเนี่ยก็ยังมีการป้อนงานหางานมาให้กับคุณตุ๊กชนกวนันท์เพราะเนื่องจากว่าเป็นคุณแม่ที่ต้องดูแลลูกคนเดียว
ครับ เนี่ย ครับ
คุณพ่อก็มาดูแลนะฮะแต่ว่าหน้าที่หลักก็อยู่ที่คุณแม่แล้วก็ยังที่สำคัญคือยังต้องมีรายได้มีหนี้ในการผ่อนบ้าน
ถูก ใช่คือจริงๆแล้วพี่บ๊วยเชษฐ์วุฒิเนี่ยอดีตสามีเนี่ยก็ส่งเสียเลี้ยงดูลูกเนี่ยตามปกติคราวนี้มันมีเรือนหออยู่หลังหนึ่งเนี่ยแถวๆเลียบทางด่วนนะเจนะ
อืม ฮะ สวยด้วยนะ
สวยมากเลยคือมูลค่าเนี่ยคือเราบวกดูแล้วเนี่ยมันหลายสิบล้านมาก
ฮะ
นะคราวนี้ตอนเลิกลาจบชีวิตครอบครัวไปเนี่ยตอนแรกก็ตกลงกันเหมือนว่า จะขาย
อืม
แล้วหาร
ฮะ
แบ่งกันแต่ปรากฏพี่ตุ๊กชนกวนันท์เนี่ยก็เสียอกเสียดายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยบอกว่าขอเก็บไว้หน่อยทีนี้
จำได้ตอนนั้นเขาบอก
ก็เลยต้องผ่อนต่อเองอะประมาณนั้นนะว่างั้น
คือเดิมอ่ะจากที่เคยผ่อนเนี่ยประมาณ 200,000 บาทต่อเดือนนะฮะ
เดือนละ 200,000 อุ้ย
ใช่เธอ คือถ้าอ่ะ
เดือนหนึ่งรายได้เหรอ
ไม่แต่อย่าลืมสิว่าเมื่อก่อนนี้เขาอยู่กัน2คนเพราะฉะนั้น 200,000 เนี่ยเขาอาจจะช่วยกันทำมาหากินก็สามารถส่งได้แต่นี้พอ้แยกออกมาอยู่คนเดียวต้องดูแลลูกต้องดูแลบ้านก็เลยไปขอทำเรื่องนะฮะผ่อนใหม่จาก
เออ โอ ย อืม
200,000 เนี่ยเหลือ 60,000 บาท
โอ้โห
นั้นแปลว่าตอนนี้เนี่ยคุณตุ๊กเนี่ยมีตัวเลขติดลบอยู่นะฮะติดลบคือเป็นหนี้อยู่เนี่ย เดือนละ 60,000 บาทเป็นเวลา10 ปี
10 ปีคูณตกประมาณ
30 ปลายๆเกือบ40 ล้านบาท
เรือนหอหลังเนี้ยเกือบ40 ล้านเนี่ย
รวมดอกเบี้ยด้วยไงเมื่อก่อน29 ล้าน
อันนี้คือรายจ่ายประจำวันประจำเดือนเนี่ยยังไม่มีเรื่องอื่นนะแต่ที่แน่ๆฟิกค่าใช้จ่ายเนี่ยเดือนละ 60,000 ต้องผ่อนไปเรื่อยๆ10 ปี
คนเดียวหนักนะ
โอ้ภาระผู้หญิงคนเดียวเนี่ย
แต่ประเด็นมันคืออะไรรู้เปล่าประเด็นมันคือว่าในขณะที่หลายคนรู้ว่าคุณตุ๊กเนี่ยทำงานหนักก็ต้องดูแลทุกอย่างเนี่ยแต่เอ๊ะทำไมใน IG ในเฟซเนี่ยลงรูปไปเที่ยวไปกินไปอยู่หรูหราสะดวกสบายแล้วไหนว่าต้องส่งบ้านอะไรอย่างงี้ไง
ต้องทำงานหนักอะไรเงี้ยคือภาพถ้าติดตามอินสตาแกรมคุณตุ๊กชนกวนันท์เนี่ยก็จะมีภาพทำนองเนี้ยไปรีสอร์ทไปพักผ่อนอยู่เรื่อยๆทีนี้คนตำนานคนชอบเผือกเนี่ยเขาก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันไง
อย่างพวกเรา
เราก็เผือก
<laughs>
ไม่แต่ก็ต้องยอมรับนะเขาก็ช่างสังเกตนะ
เออ
คือเขาก็เอาทุกอย่างมาเขาเรียกอะไรบูรณาการร่วมกัน
เอามาประมวลผล
เอามาประมวลผลว่าไอ้ภาระบอกว่าเดือนละ 60,000 บาทแล้วเนี่ยดูที่ชีวิตแหมเหมือนก็จะสุขสบายดีไม่เห็นน่าจะลำบากอะไรเลยทำไมอย่างเงี้ย
ไม่แต่ตุ๊กบอกว่าอะไรรู้ป่ะตุ๊กบอกตุ๊กไม่แคร์เพราะเนื่องจากว่าตุ๊กรู้ว่าตุ๊กทำอะไรอยู่เพราะเนื่องจากว่าการไปเที่ยวของตุ๊กเนี่ยหนึ่งคือได้พักผ่อน
ครับ
สองก็คือเวลาไปเนี่ย ฟรี ก็ถ่ายลงนี่ไงสมมุติว่าไปดีลกับโรงแรมนั้นเขามี
อ๋อ
voucher โรงแรมนี้มาให้ก็ถ่ายลงให้เขานิดนึง
หรือบางทีพูดถึงเราอย่างคนในวงการบันเทิงเนี้ยเราไปเจอแบบเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของรีสอร์ทเนี้ยเขาอาจจะเห็นแบบเจ๊แหม่มเป็นเซเลบไงอ่ะก็มีอ่ะ
เนี่ยชวนเจ๊แหม่มไปเที่ยว
เจ๊ไปเที่ยวไหมเนี่ยมี voucher
ก็มีนะมีชวนเราไปเที่ยวแล้วก็บอกว่าถ่ายรูปลงเขาไม่ได้หวังอะไรไงก็บอกมาเที่ยวเถอะมาพักผ่อนแล้วก็ถ่ายรูปลงให้สวยๆนิดนึงก็แค่นั้นเอง
ก็ใช่อันนี้มันก็เป็นกระบวนการสำหรับเซเลบริตี้คนดังดารามันก็คืออยู่ในแสงไฟแสงแฟลชอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้ก็คือไม่ได้เสียเงินค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยก็บอกว่าได้
อ่า ถูก
voucher
ใช
ใช่ไหม่งั้นไปฟังเสียงตุ๊กชนกวนันท์หน่อยนะครับถึงเรื่องที่แหมมีคนวิพากษ์วิจารณ์กรณีรายจ่ายก็เยอะนะครับแต่โอ้โหเวลาไปเที่ยวก็มีนะฮะเชิญครับ
ก็จริงๆแล้ววิธีการเที่ยวของเราก็ให้มันพอเหมาะพอควรอะไรเงี้ยค่ะไม่เกินตัวจนเกินไปแต่ว่าบ่อยก็หลังๆก็ไม่ได้ไปนานมากแล้วเพิ่งไป weekend เนี้ยแหละค่ะจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไปสักประมาณครึ่งปีแล้ว <laughs> นานนานแล้วอะค่ะอะไรเงี้ยพอดี3-4 วันที่ผ่านมาเด็กๆไปบ้านนู้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่างไม่มีอะไรทำแล้วยิ่งบางอย่างเราไปเพราะว่าเราทำงานมา แลกมาหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะไม่ได้ว่าต้องใช้จ่ายอะไรมากมายอะไรเงี้ยค่ะบางอย่างมันก็เป็นสิทธิ์ที่เราไปได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะคะก็เป็นความคิดเห็นของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นส่วนตัวนะเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยเพราะว่าหนึ่งคือรู้ว่าตุ๊กก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ขยันมากที่สำคัญก็คือยิ่งต้องเจอสภาวะแบบนี้ก็ยิ่งต้องขยันมากขึ้นทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการดูแลลูกลูกก็โตขึ้นเงินก็ต้องใช้เยอะขึ้นอย่างเงี้ย
ก็ ครับ ใช่ กว่าจะมาถึงวันที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็น single mom เนี่ยต้องผ่านอะไรมาเยอะถูกต้องไหมนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจอย่างที่เจ๊แหม่มว่านะครับแล้วก็เชื่อว่าคนอย่างพี่ตุ๊กเนี่ยคือนางจบเภสัชนะใช่ไหม
ใช่พี่ อ๋อเหรอจบเภสัชเหรอ
รู้สึกใช่จบเกี่ยวกับนั้นเนี่ยคือไม่ได้เกี่ยวกับวงการบันเทิงแต่ว่าก็ผันตัวมาเป็นนางแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ มีวิถีทางที่จะต้องดูแลน้องแพรวกับน้องภูมิมาอีก2 คนคุณแม่คนนี้ผมเชื่อว่าเลี้ยงลูกได้ดีแน่นอน
ใช่ และที่สำคัญคือเพื่อนเขาดีหมดรอบข้างนะอย่างเก๋ชลดากวนเขาอะกวนนางแบบเขาอะนะฮะ
อืม ใช่นะครับเป็นกำลังใจ
แล้วตอนนี้พี่บ๊วยเป็นไงบ้างอะ
พี่บวย
ยังตามหากระทะไก่อยู่ไหม
<laughs> ร้านไก่นางไงไก่ก็ขโมย
พี่ ต้องเป็นกำลังใจให้พี่บ๊วยด้วยนะ
นมข้นหวานก็ถูกขโมยจะบ้าหรือเปล่า
ก็ยังตามเป็นเรื่องคดีกันอยู่นะฮะ
ครับ